สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนชีวิตเรื่องทานะครับพาเพื่อนมาดูแอมนะแอม NAKOYA นะเพื่อนนะ ตอนนี้กับลูกค้าจะให้เปลี่ยน volume มาเนี่ย ดังไม่เท่ากันนะซ้ายขวาดังไม่เท่ากัน volume เนี่ย
เรียนหมู่ลำหยุดเป็นปีหยุดแต่เขาไว้นาอายได้เศร้าเขาสิกินก็ได้ซื้อเด้อให้
<laughs> ตัวนี้ก็เสียหมดแล้วนะ ก็ เป็นมันเป็นแบบหลวมๆอะไรไปหมดแล้วนะครับนานนะนี่นานแน่เนี่ย
ขั้นว่าเพียงใส่ลำ นกกระปุกหยาว่าหาต้องถูกกระทอมขั้นบ่ยอมนั้นให้อายสู้น้องกระบอก
ตัวนี้กดดีอยู่ ไม่เป็นไร
ให้ตก
นะครับเดี๋ยวไปดูภายในกัน NAKOYA โอ้รุ่นนี้นะ CX8904E มาดูกันว่าแอมคาราโอเกะตัวนี้นี่ 8,000 วัตต์นี่มันจะเป็นยังไงนะ ฝาเครื่องออกมาครับเพื่อนๆ ภายในผมก็เห็นเป็นแบบนี้นะ นี่ที่จะทำก็จะเป็นตรงนี้นะ เปลี่ยน volume เขาแต่ว่าก็ต้องถอดหมดนะเพื่อนนะถอดหมดเลยนะครับ แล้วก็ ยึดน็อตดิบดีเลยเนี่ย เห็นไหมครับสุดยอดมากเลย เป็น MJ 295 กับ 2N 3055 นะครับ วงจร IC 741 นะครับ เดี๋ยวดำเนินการนะครับเพื่อนๆ โอ้เข็นกาวเนี่ยถ้านานๆไปในกาวแบบนี้นะ มันจะดำๆแบบนี้แหละ แต่ทีนี้มันจะเป็นสนิมด้วยนะเนี่ยมันจะมากัดขาอุปกรณ์ในพวกนี้ด้วยนะครับนะ ดำเนินการไปได้เปลี่ยนวอลลุ่มนะครับนะอะไรที่สุดยอดอีกแล้วครับเพื่อน ก็คือนะครับหมุนน็อตแล้วออกไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้นะ ต้องถอดหน้านี่ออกนะครับ ถอดหน้าเนี่ย มันถึงจะไปเห็นจุดที่เขาหมุนน็อตนะ ครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับนะซึ่งอยู่ข้างในเนี่ย มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากมันถอดอย่างนี้เลยนะครับถอดนี้หมดเลยนะครับ โอ้โหด้วยนะครับ นี่เนาะ โอ้ย หักซะเนาะ นะครับนี่เปลี่ยน volume นะเนี่ยเห็นไหมหรือออกมาซะจังกองเลยนะครับกองไว้เลยเนี่ยข้างนะครับนะ ก็จะเปลี่ยน volume หนักๆก็2โอ้ ตัวนี้พอได้อยู่ไหมตัวนี้เป็น balance นะไม่เท่าไหร่นะครับ มันก็จะเป็น master นี่แหละก็ทุ้มแหลมก็นี่แหละ ก็ปัดฝุ่นย่องๆแง่ๆแถวนี้หน่อยนึงนะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมาดูในส่วนนี้หน่อยนึง โอ้ยนะครับ นี่กาวอายุกาวนานนะครับเนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละ อย่างนี้เข้าสนิมได้เห็นไหม เป็นความชื้นของกาวนะครับสุดท้ายแล้วนะ นะครับเห็นไหมครับการเปลี่ยน volume บางทีมันก็อยู่ลึกอยู่ข้างในลึกๆลงไปนะครับบางทีก็กินฝืดนะแค่อาการเปลี่ยน volume นะครับ เห็นไหมเห็นไหมบางทีเนี่ยก็มีกาวนะครับบางทีก็กาวติดตรงนี้ ก็เป็นดึงไม่ออกนะครับดึงมาก็ไม่ได้อะไรอย่างงี้ นะครับบางเครื่องนะแต่ว่าเครื่องนี้ก็ดีหน่อยนะไม่ได้ติดกาวนะครับ แต่อย่าเผลอไปบิดไปงอนะครับ ถ้าเราเผลอไปบิดไปงอเนี่ยมันก็จะไม่ตรงรูนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหอยู่ดีๆแล้วไปงอมันเล่นอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ จัดไปนะครับวันนี้ก็เปลี่ยน volume ไปนะครับ โอ้โหนะครับเปลี่ยน volume ก็ไม่มีอะไรมากก็มาดูภายในกันหน่อยนึงนะ เป็นหม้อแปลงแบบนี้นะครับ เห็นไหม28 0 28นะครับนะ แล้วก็มีชุดป้องกันลำโพงอยู่ตรงนี้ C filter เขาอยู่ตรงนี้นะ แยกบอร์ดเลยนะครับ เพราะว่าบอร์ดตัวนี้เขาบอร์ดใหญ่นะครับทรานซิสเตอร์ขนานกันนะครับมีทรานซิสเตอร์อยู่ทั้งหมดอีก8ตัวนะครับนะ โอ้เป็นอะไรที่สุดยอดมาก sink ขนาดใหญ่พัดลมระบายอากาศนี่ขนาดใหญ่เลยนะครับ สภาพโดยรวมสวยงามนะครับ ต้องหมุนน็อตพวกนี้ลองดูด้วยนะเผื่อบางทีน็อตเขาหลวมเขาหลุดนะครับ ถ้าเกิดว่าน็อตหลวมเนี่ยก็จะไม่มีประสิทธิภาพนะครับก็จะไม่เกิดการขนานทรานซิสเตอร์นะครับลองดู โอ้จริงๆด้วยเพื่อนเอ๋ยเห็นไหม เห็นไหมฮะ โอ้ทุกตัวเลยนะครับนี่หมุนเบาๆนะครับหมุนเบาๆเลย นั่นน่ะ เอาทุกตัวเลยนะครับนะทุกตัวเลยนะครับนะ เห็นไหมครับ โอ้นะครับเดี๋ยวต้องจับน็อตแล้วก็หมุนดีๆนะครับด้านบนเอาให้แน่นนะครับแล้วก็เวลาหมุนน็อตให้แน่นแล้วนี่ก็อย่าลืมนะครับ ตรวจเช็คว่ามีการช็อตมาจากตรงนี้ไปถึงน็อตนี้ไหมเนี่ย บางทีไปหมุนน็อตสั้นแน่นเลยก็ อาจจะส่งผลให้แผ่นรองนะมีปัญหาได้นะครับ ในส่วนของการเปลี่ยน volume นะครับเป็นที่เรียบร้อย ก็ดำเนินการหมุนน็อตนะทำความสะอาดพัดลมพวกนั้นรวมไปถึงแจ็ค ต่างๆแถบลำโพงด้านหลังนะครับ ปัดฝุ่นทำความสะอาดก็เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ไมค์ก็ ไม่ได้เป็นไรนะครับ ล้างทำความสะอาดวอลลุ่มไปเพียงเท่านั้นนะครับ เอโคก็ออกก็ดังดีแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ นะครับนะก็มีแค่นี้นะครับมีปัญหาที่วอลลุ่มภายในก็เป็นแบบนี้นะครับวงจร741นะครับใช้เตอร์ถึง8ตัวนะครับ
อมขันบ่ยอมนั้นให้อายสู้น้องกะบ่คอง
ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ แอม Integrate Amp นะ NAKOYA นะครับตัวนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สองหน่วยมักเน่าจี
มันก็จะมีอะไรมากมายนะครับก็แค่เปลี่ยน volume นะครับแล้วก็แท็บลำโพงด้านหลังเพียงเท่านั้น <laughs> แอมตัวนี้วัตต์เหลือเฟือเลยเห็นไหมโอ้โหนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ 8,000 วัตต์นะเพื่อนนะ
ไปหน้าหามี
มันเป็นความภูมิใจครับเพื่อนครับ ในยุคนั้นครับนี่โอ้โหถ้าใครมีแอมอะไรพวกนี้นะครับโอ้โหมีไว้นี่มันสุดยอดมากๆครับเพื่อน
ของเลวก็ย้ายมาลำไม้สิห่างหน้า
ซื้อไว้ตั้งแต่ตอนเป็นเบาว่าจะไป ผ่านไป20 ปี
จำเป็นเด้อที่ได้ห่างบางปล่อย
มามองดูแอมแล้วเอ้ยแอมมันพังไว้ต้องซ่อมครับ
บ่มีดอกพ่อแดงสิแต่ง
ผมบอกเลยนะครับว่าแอมเครื่องนี้อาจจะซ่อมไปแล้วอาจจะไม่ได้เปิดเพลงฟังก็ได้ เป็นความภูมิใจ
ใส่ใจตอนนี้
รางวัลแห่งชีวิตเมื่อ20 ปีที่แล้วนี่ซื้อไว้ได้มันสุดยอดมาก
น้องสิขอได้บอนจังใด
ซ่อมไว้เพื่อความคัก
เดี๋ยวนี้เลย
ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยคาราโอเกะก็ได้ด้วยอะไรด้วย
ขาวหน่วยมักเน่านั้นสองอันสิบ่ทันนั้นฟันพอ
ชวิเรื่องทาจบคลิปวิดีโอไว้ครับ แล้วก็จากไป พบกันใหม่ในคลิปต่อไป
บ่ได้บ่ได้
คลิปนี้ลาจากไปนะครับสวัสดีครับ
แต่งอีนางเด้อแฟนเอ้ย เดี๋ยวนี้บ่ต้องไขดอกพ่อแบงนางสิเอาว่าจังใด